นะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับ อยากแนะนำนะครับ ลูกกลิ้งแบบมีสปริงช่วยเบาแรงเรานะครับเวลาที่เราดันออกไปนะครับแล้วก็มันจะช่วยดันกลับมานะครับเบาแรงนิดนึงครับ ถือว่าใครที่หัดเล่นใหม่ๆถือว่าดีเป็นอย่างยิ่งครับ ถ้ายืนนะครับผม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ครั้งก็พอครับ เพื่อที่ไม่หักโหมตัวเองนะครับ ถ้าเล่นเยอะ ดีไหมดี ทำไมเหนื่อย <laughs> เอาแค่10 ครั้ง วันละ10 ครั้งยกละ10 ครั้งครับ เล่นหลายๆยกเอากันนะครับ มันจะได้ไม่หักโหมตัวเองนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับขอบคุณครับสวัสดีครับ